สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ มาพบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเองนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมาห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ งวดที่แล้วก็แสดงความยินดีกับสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เพื่อนๆที่ได้รับเลขฟันธงไปนะครับ ถูกกันทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูสูตรสองตัวล่างรัฐบาลกันนะครับ สองตัวล่างรัฐบาลนะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วในแต่ละงวดนะครับ จะได้ตามที่เราเ, เห็นตรงนี้นะครับ ออก เจ็ดเก้า นะครับ หลักสิบจะมีเลขเจ็ดแล้วก็มีเก้าตัวหนึ่งนะครับ จากสามตัวนะครับจะมีเจ็ดเก้าอยู่นะครับ หลักหน่วยสามตัวก็จะมีเจ็ดแปดแบบนี้ งวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเก้าศูนย์นะครับ ทีนี้วันที่ สิบหก เมษายนก็คืองวดหน้านะครับ หลักหน่วยที่เราคิดได้จะเป็นศูนย์ สอง สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หลักหน่วยนะครับให้เลือกตัวที่มีศูนย์ สอง สี่ไว้นะครับ มีโอกาสถูกได้นะครับ เรามาลุ้นกัน ส่วนหลักสิบจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ เรามาดูกันว่าหลักสิบจะเป็นตัวไหนนะครับ มาจับคู่กับศูนย์ สอง สี่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูงวดหน้านะครับ วันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ผมอยากจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับ ศึกษาเรียนรู้นะครับ วิธีการคำนวณแล้วก็ไปทำเองได้นะครับ ทุกๆงวดเลยนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ สูตรของเรานะครับ เราต้องตั้งปีพศทำนะครับ ในตำแหน่งสามตัวข้างหลังแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นปีหน้าก็ห้า หก แปด แต่อีกหลายงวดนะครับ อีกหลายงวดมากนะครับผม ผมจะทำให้ดูจากวันที่หนึ่งมีนาก็แล้วกันนะครับ งวดนั้นที่ออกคือเจ็ดเก้าเราจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่สิบหกมีนานะครับ เราก็ตั้งเจ็ดเก้าแบบนี้ เออไม่ใช่ครับ ตั้งห้า หก เจ็ดนะครับ ปีพศนั่นเองนะครับ ทีนี้จุดที่เราต้องจำนะครับ ดูดีๆนะครับ แต่ก่อนที่คำนวณนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองนะครับ ต้องเรียงให้ถูกต้องเลขท้ายเช่นกันนะครับหนึ่ง สองต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ หลักสิบให้ทุกคนวงไปที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองตรงนี้ สองจุดนี้นะครับคำนวณหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะครับ ให้ดูที่หลักสิบหลักหน่วยสองตัวล่างนะครับ คู่นี้แหละนำมาใช้ได้เลยนะครับ วิธีการตั้งนะครับสองกับสามนะครับ มาตั้งตัวนี้สองแล้วก็สามนั่นเองนะครับ ตรงนี้เจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้าแบบนี้นะครับ วิธีบวกให้บวกลงมานะครับสองบวกห้าได้เจ็ดนะครับสามบวกหกได้เก้าบวกให้เหลือตัวเดียวก่อนนะครับ ได้หกนะครับหกเพิ่มเป็นเจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นแปด แปดเพิ่มเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์แบบนี้ ให้ครบห้าตัวเราก็หยุดนะครับเจ็ดบวกห้า สิบสองนะครับเก้าบวกหกได้สิบห้านะครับ แล้วก็สองบวกห้าจะได้เท่ากับเลขเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองแบบนี้ สังเกตดีๆนะครับหลักสิบจะมีห้าตัวหลักหน่วยจะมีหกตัวนะครับทีนี้ถ้าจับคู่กันเนี่ย จะได้เลขทั้งหมดสามสิบคู่ นะครับสามสิบคู่ถ้าเกิดเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดคงจะเป็นไปได้ยาก เราจะคัดให้เหลือสิบห้าคู่ครึ่งหนึ่งนะครับ วิธีการคัดนะครับให้เราไปดูที่หลักหน่วยก่อนเราจะไปตัดที่หลักหน่วยที่มีหกตัวตัวนี้ ให้วงไปที่หลักสิบครั้งที่สองของเลขหน้านะครับไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง บวกกันนะครับ อย่างงวดนี้ศูนย์บวกสามจะได้สามนะครับ ให้มาตั้งบวกกับเลขเจ็ดตัวสุดท้ายนะครับ วิธีการบวกกันนะครับ สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบก็คือศูนย์ ศูนย์ก็คือสิบนั่นเอง นะครับเลขจะเป็นเลขคู่เลขคี่ถ้าเป็นสิบแบบนี้จะเป็นเลขคู่นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราเลือกนะครับให้ทุกคนเลือกเลขคู่ไว้นะครับฝั่งหลักหน่วยนะครับก็คือตัวนี้แปด ศูนย์แล้วก็สองนั่นเอง เวลาจับคู่ก็จะเป็นสิบห้าคู่ ที่จริงสิบห้าคู่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าสองตัวตรงนี้ เราถูกได้หนึ่งในร้อยประตู นะครับมีหนึ่งร้อยประตูถูกได้แค่ประตูเดียวสิบห้าคู่น้อยมากนะครับบางคนไม่รู้นะครับถ้าเป็นสามตัวตรงนี้เนี่ยสามตัวตรงนะครับมีทั้งหมด หนึ่งพัน ประตูนะครับถูกได้หนึ่งในพันนั่นเองถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่ง หกตัวนี่หนึ่งในล้านเลยนะครับ ถูกยากมากนะครับแต่ก็มีคนถูกนะครับโชคดีทุกงวดไปนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าอาจจะเป็นคิวของเราก็ได้นะครับไม่แน่นะครับผม ทีนี้สิบห้าคู่เราจะตัดให้เหลือแค่สามชุดนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับสามชุดเราก็ไปเลือกที่หลักสิบมาเลือกแค่ตัวเดียวออกมา ตรงนี้บวกกันได้ห้า นะครับแล้วเราก็บวกกันนะครับ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สองตัวแทนเป็นเลขเจ็ดนะครับคำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับ ผลบวกของห้าเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับสองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกห้า สิบสองนั่นเอง วิธีการฟันธงตัวเลขสูตรข้างบนกับสูตรข้างล่างเลือกตัวที่มาพร้อมกัน จะมีแค่ตัวเดียว นะครับฟันธงไปที่หลักสิบนำเลขเจ็ดตัวนี้นะครับไปจับคู่กับเลขหลักหน่วยที่เราเลือกไว้สามชุดนี้นะครับก็จะเป็นเลข เจ็ดแปดนะครับตัวแรกนะครับ เจ็ดศูนย์นะครับตัวที่สองแล้วก็ เจ็ดสองตัวสุดท้ายนั่นเอง นำตัวเลขที่เราคิดได้สามชุดไม่ต้องไปตัดแล้วนะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหนึ่งมีนาออกสิบหกมีนานะครับงวดนั้นออกเจ็ดแปด นะครับออกเจ็ดแปดนะครับแบบนี้เราตัดเลขถูกต้องเลยนะครับเจ็ดแปด แบบนี้ นะครับนำนำสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงินได้นะครับ งวดถัดไปนะครับเวลาเราอยากจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกให้ถูกต้องนะครับย้ำนะครับตรงนี้ต้องเรียงให้ถูกต้อง บางเว็บไซต์นะครับผมจะบอกให้นะครับอย่างเช่นเลขท้ายครั้งที่หนึ่งที่สองเขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า นะครับตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับแต่การคำนวณนะครับกองสลากตักตัวนี้ก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง อันนี้แนะนำเพิ่มเติมนะครับถ้าจะคำนวณให้เป็นนะครับ ปีพศมาตั้งนะครับเหมือนเดิม ตำแหน่งเดิมนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง ตำแหน่งเดิมนะครับหลักสิบหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาล นะครับเลขเก้าเลขเก้ามาตั้งนะครับเก้า เก้า เจ็ด แปดมาตั้งเจ็ดแล้วก็แปดแบบนี้ แล้วก็บวกกันลงมานะครับเก้าบวกห้า สิบสี่นะครับเก้าบวกหก สิบห้า นะครับสี่บวกห้าจะได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็ สามแบบนี้ นี่คือหลักสิบจะมีห้าตัวนะครับเจ็ดบวกห้า สิบสองนะครับหกบวกแปด สิบสี่ สองบวกสี่ได้หก หกเพิ่มเป็นเจ็ด เป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งแบบนี้ หกตัวห้าตัวกับหกตัวจับคู่ก็จะได้สามสิบคู่เหมือนเดิมทุกครั้งจะเป็นแบบนี้ นะครับทีนี้เราจะตัดให้เหลือสิบห้าคู่ก่อนอันดับแรก นะครับเราก็ไปดูที่หลักสิบครั้งที่สอง ของเลขหน้านะครับบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง สองจุดนี้บวกกันนะครับศูนย์บวกเจ็ดจะได้เท่ากับเลขเจ็ดนำมาตั้งตรงนี้ แล้วก็บวกกัน เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ก็คือสี่นั่นเองเพราะฉะนั้นเลขสี่ตัวนี้นะครับเป็นเลขคู่นะครับเราก็มองไปที่เลขคู่เลยนะครับเลือกมาเลยนะครับ เลือกมาเลยนะครับเลขคู่ก็จะมีหกมีแปดมีศูนย์นั่นเอง สิบห้าคู่เราก็ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะครับเราจะเน้นตัวไหนดีนะครับเราก็เลือกสามคู่ออกมานะครับตัวนี้สำคัญนะครับบวกกันได้เจ็ด นะครับบวกกันได้เจ็ดไม่ได้อุปโลกขึ้นมานะครับอยู่แถวนี้แหละนะครับ บวกกันได้เจ็ดเดี๋ยวใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวมีสูตรส่งไปให้ นะครับเดี๋ยวผมส่งสูตรไปให้นะครับจะมีวิธีบอกว่าตัวนี้ตัวเดียวแค่นั้นแหละเราสามารถพลิกตัวเลขทั้งหมดให้เหลือจากสามสิบเหลือแค่สามชุดเท่านั้น เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่นะครับ สี่ตัวแทนเป็นเลขเก้าอันนี้ผลบวกห้านะครับคงจะพอเข้าใจกันนะครับ ทีนี้เราเลือกตัวเลขฟันธงออกมาก็เลือกตัวที่มาพร้อมกันสูตรบนกับสูตรล่าง ฟันธงเลขเก้าไปที่หลักสิบแล้วก็จับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ ก็จะเป็นเลขเก้าหกนะครับชุดแรก เก้าแปด แล้วก็เก้าศูนย์นั่นเอง สามคู่แบบนี้ นะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับสิบหกมีนาออกวันที่ หนึ่งเมษายนนะครับออกเก้าศูนย์ นะครับออกเก้าศูนย์คือตัวนี้ นี่คือตัวที่ถูก นะครับสามารถไปขึ้นเงินได้นั่นเองนะครับแบบนี้ นะครับทีนี้สูตรทุกสูตรนะครับที่เราทำให้ดูนะครับผมเชื่อว่าทุกคนสามารถคิดและก็ทำเองได้นะครับเพราะว่า มันมีที่ไปที่มาชัดเจนแบบนี้นะครับ เพียงแค่เราไปจดข้อมูลตามกองสลากออกให้ถูกต้องนะครับใช้จุดนี้ในการคำนวณในงวดถัดไปนั่นเอง แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตัวนี้ผมไม่ได้รู้นะครับไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับและก็ไม่มีใครรู้ด้วยนะครับ ทุกตำแหน่งมีความสำคัญหมดนะครับแต่เลขจะเหลือแค่สามคู่เราต้องรู้จุดนี้สุดท้ายเนี่ย มีวิธีบวกคล้ายๆกันนี่แหละนะครับผม เราต้องรู้จุดนี้เลขจะเหลือแค่สามชุดนะครับ ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากคิดเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับทักมาหาผมได้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ อยากได้สูตรไปคิดเองอยากคิดเป็นทำเป็นเหมือนที่ผมคิดให้ดูนะครับ ทักมาได้เลยนะครับหรือโทรมาคุยก่อนก็ได้นะครับโทรมาคุยก่อนได้นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยเดี๋ยวจะอธิบายให้ว่าทำกันยังไง นะครับผม ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านเลยนะครับสูตรที่ส่งไปนะครับ ผมจะช่วยสรุปตัวเลขไปด้วยนะครับหลายๆท่านอาจจะคิดยังไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวมีตัวเลขส่งไปด้วยนะครับจะได้ถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวมาดูงวดหน้ากัน เดี๋ยวผมจะคิดงวดหน้าให้เลยนะครับวันที่หนึ่งเมษายนที่ออกไปแล้วนะครับเราก็คิดออกวันที่สิบหกเมษายนนะครับเราก็ตั้งปีพศ นะครับหลักสิบหลักหน่วยตั้งเหมือนกันนะครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่สองเลข ท้ายนั่นเองแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ แปดกับเจ็ดมาตั้ง ตั้งแบบนี้นะครับเก้ากับศูนย์ก็มาตั้ง นะครับบวกลงมานะครับได้สามบวกลงมาได้สามนั่นเอง สามบวกสามจะได้หกนะครับหกเพิ่มเป็นเจ็ด เป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์แบบนี้นี่คือหลักสิบวันที่สิบหกเมษายนนะครับ เก้า ห้า สิบสี่นะครับศูนย์ หกได้หก สี่ หกได้สิบคือศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็ สี่แล้วก็ห้าแบบนี้ นะครับมีหกตัวนะครับจับคู่ได้สามสิบคู่ นะครับเราไม่ต้องไปเลือกทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะตัดให้เหลือสิบห้าคู่ให้ดูว่าจะเป็นตัวไหนบ้างนะครับ เราก็วงไปที่หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าแล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเองสองจุด สองจุดนี้บวกกันได้ห้านะครับมาตั้งตรงนี้ นะครับแล้วเราก็บวกกันนะครับห้าบวกเจ็ดนะครับจะได้เท่ากับสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นเลขสองเป็นเลขคู่นะครับวันที่สิบหกเมษายนนะครับหลักหน่วยนะครับสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นเลขคู่แล้วล่ะ ที่จริงเลขคู่มีทั้งหมดห้าตัวนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปด แต่เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมด เพราะว่าสูตรนี้ลองไปทำดูได้นะครับยังไม่ผิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเลขก็น่าจะมากับสูตรนี้แหละ ก็คือศูนย์ สองและก็สี่นั่นเองจับคู่ได้สิบห้าคู่ ผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสิบห้าคู่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นี่คือหลักสิบเราเลือกมาทั้งหมดนะครับยังไม่ตัดศูนย์ สอง สี่นี่คือหลักหน่วยนั่นเอง ใครสามารถนำตัวเลขทั้งหมดไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก็ลองดูนะครับ วันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหกเมษายนนะครับ ก็คืองวดหน้านั่นเองนะครับหลังจากสงกรานต์ไปแล้วนะครับ หก เจ็ดนั่นเองนะครับ ทั้งหมดมีสิบห้าคู่ ลองพิจารณาดูนะครับเรามาลุ้นกันวันที่สิบหกเมษายนว่าชุดไหนชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แต่ทีนี้เลขทั้งหมดในนี้นะครับเราจะเลือกมาแค่สามชุดเท่านั้นนะครับ ถ้าเรารู้จุดนี้ นะครับสูตรที่ส่งไปให้จะมีคำเฉลยว่าตัวนี้คิดกันยังไงนะครับเราส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่ได้ส่งให้ทุกคนนะครับไม่ได้มาชักชวนแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนะครับ ชอบเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบรู้ที่ไปที่มาสามารถคิดเองทำเองได้นะครับผม ก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือจะพูดคุยกันเพื่อความชัดเจนก็โทรมาได้เช่นกัน นะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าสูตรที่ส่งไปจะคิดไม่ได้นะครับเราช่วยดูแลให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับผม ค่าครูไม่แพงนะครับเดือนละหนึ่งร้อยเท่านั้นเองนะครับทีนี้หนึ่งปีนะครับมีสิบสองเดือนนะครับเราจะดูแลกันหนึ่งปีนะครับ มียี่สิบสี่งวดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเราดูแลกันตลอดทั้งปีเลยนะครับส่งให้จำกัดนะครับ ทักก่อนได้ก่อนไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลยนะครับใกล้ๆหาไม่ได้แน่ๆนะครับผม ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีสูตรเด็ดจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันเข้ามานะครับเลขงวดที่ผ่านมานะครับชุดพิเศษนะครับถูกกันทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่มีน้ำใจก็รอรับเหมือนเดิมนะครับเลขชุดเดียว นะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกเมษายนนั่นเองนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ